TURBO SHARK โอ้คักหลายปลาสลามนี่นี่ <laughs> เสียบปลั๊กไฟเข้าก็เป็นแบบนี้นะ แล้วทีนี้มันก็ต้องมี มีหม้อที่มันเป็นเหล็ก ตัวนี้ก็น่าจะแทนหม้อที่เป็นแม่เหล็กได้ นะครับ แม่เหล็กดูดได้ เห็นไหม แม่เหล็กดูดได้ ดูดได้ก็ดูดบ่ขึ้น เอาไหม โอ้ โอ้โหมันขาดนี่โอเคนะครับเป็นเหล็กใส่เข้าไปนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับนะ เปิดเครื่อง เฮ้ยปุ่มมันไต่วะ ปุ่มมันไต่อยู่วะ นะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวลองถอดปลั๊กแล้วเสียบนะฮะ ขึ้นอย่างนี้นะครับ โอเคครับไปแกะดูเอายัง เอาอย่าง <coughs> ตารางมันเป็นแบบนี้นะครับตารางมัน <laughs> ดากมันเหนือไป โอ้ อ้าวไขออกก่อน หัวปลาสลามมาทีโอ้ยน็อตคูออกครบๆแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> บางคนหลงทางนะเอาอลูมิเนียมมาใส่ในหม้ออลูมิเนียมไม่ได้นะ เตาแม่เหล็ก แม่เหล็ก โอ้ โอ้ยมันอาจจะปุ่มมันเสียก็เป็นไปได้เลยนะครับนะ โอ้ยปุ่มมันเสียบ่ชัด มันกดไม่ได้เนี่ยต้องดูปุ่มนะเดี๋ยวแกะปุ่มออกมาดูดีกว่านะเผื่อเผื่อปุ่มมันเสียนะครับนะ โอ้ต้องใช่แน่ๆเลย คงทิ้งไว้นานนะครับตัวนี้โอ้ยปุ่ม นี่ก็สนิมกินหมดแล้วนะครับนะเพื่อนๆครับดูดิครับ โอ้โหนี่ก็คงจะต้อง เดี๋ยววัดดูปุ่มพวกนี้นะครับเพื่อนๆ มิเตอร์ก็นี่แหละครับตั้งคูณหนึ่งนะพอดีมิเตอร์แบบนี้มัน เนี่ย มันมีระบบเสียงด้วยนะครับตัวนี้นะครับมีระบบเสียงด้วยนะ เนี่ยมีระบบเสียงและระบบเข็มด้วยเอามาดูกันนะครับ เออสวิตช์แต่ละตัวละตัวนี่แหละมันเป็นยังไงนะครับนะ โอ้ยพังแล้วสวิตช์มัน โอ้เป็นที่สวิตช์แน่ๆนะครับนะ โอ้ยเป็นสวิตช์แน่ๆเลย นะครับ เห็นเป็นสวิตช์มีปัญหานะครับเนี่ยโอ้เยอะเลยนะครับทั้ง jumper อะไรก็มีปัญหาด้วย เดี๋ยวก็คงจะต้องดำเนินการเอา ลองเครื่องก่อนนะครับนะ มันจะเป็นไปได้ไหมนะครับเครื่องจะทำงานได้ไหมอย่างไรนะครับนะ สวิตช์เปิดเครื่องมันอยู่ตรงไหนอะทีนี้ ตัวนี้เนาะตัวตัวนี้นะครับนะ อืมกระพริบแล้วนะ แล้วก็ลอง โอ้ยทำงานได้นะเนี่ย โอ้ได้อยู่นะครับได้อยู่เครื่องทำงานได้อยู่โอ้ไม่ได้เดี๋ยวมันจะร้อนเกินถอด โอเคนะครับ ทีนี้ในกรณีนี้ก็คือนะครับเครื่องนี้นะครับ เรารู้แล้วนะครับว่าเป็นที่สวิตช์นะครับ ก็คงจะต้องดำเนินการนะครับ เออตอนนี้ก็สวิตช์สิบตัวนะครับแล้วก็รวมไปถึง jumper เอาขาดจ้อยนะครับนะนี่เห็นไหมสนิมกินไปแล้วนะครับ C ตัวนี้ก็ขากำลังจะขาดนะครับสี่สิบเจ็ดไมโครตัวนี้ก็คงจะต้องดูแลหน่อยนะครับนี่เพื่อนๆครับ อย่างนี้เลยนะครับ R ตัวนี้เป็นยังไงบ้าง R ตัวนี้ สิบ เค ไม่ขาดนะครับตัวนี้ ตัวนี้แต่ว่าพวก jumper พวกนี้มันก็จะต้องเปลี่ยนด้วยนะครับเอาขาตัวต้านทานเรานะครับมาใส่นะตัวนี้นะครับใส่เข้าไปนะครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรมากมายนะครับตัวเลขติดไม่ครบ อืมมันอาจจะต้องเป็นที่ลายวงจรขาดนะครับ ถ้าลายวงจรไม่ขาดมันก็จะเป็นที่ตัว seven segment นี่นะ นะครับก็ต้องดูด้วยนะครับลายวงจรขาดหรือไม่อย่างไรนะเนี่ยนะดูนะครับ อืม หลักใหญ่ใจความอยู่ที่การเปลี่ยนสวิตช์สิบตัวนี้นะครับ โอเคครับ ดำเนินการก่อนคงไม่มีอะไรมากมายนะแค่ถอดออกมาเนาะ สวิตช์ตัวนี้มันต้องดูความสูงนะเวลาไปซื้อต้องเอาตัวเดิมไปด้วยนะครับ เออเอาตัวอย่างไปด้วยนะนี่ถอดดูตะกั่วออกนะครับนี่เห็นไหมครับมันมีความสูงงี้นะเวลาทางร้านขายเขาขายให้เขาจะดูความสูงของสวิตช์ตัวนี้นะครับ ถ้ามันยาวไปมันก็ต้องมันมัน แหมมันจะสูงเกินนะถ้ามันสั้นมันก็คงจะไม่สั้นไปกว่านี้แล้วนะเพราะว่าตัวนี้น่าจะสั้นแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าตัวนี้หาง่ายอยู่นะสวิตช์นี่นะนี่นี่นี่ ถอดออกมาเลย ดูตะกั่วออกก่อนนะไม่ถอดแบบผมเนี่ยไม่ได้นะต้องดูตะกั่วก่อนนะครับนะ นี่เห็นไหมนี่ดูตะกั่วด้านล่างนะครับนะ โอเคว่ากันไปนะครับนะ และทีนี้นะครับได้ทำการเอาขาตัวต้านทานเนี่ยมาใส่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ โอ้สวยงามเลยไม่มีสนิมแล้วอ่านะครับแล้วทีนี้ก็เอาไอ้พวกสวิตช์นี่มาใส่นะครับนี่มาใส่แล้วก็ใส่ไป นะครับ ใส่ง่ายอยู่เนี่ยครับนะสวิตช์หน้าตาก็เป็นแบบนี้โอ้ยไม่เห็นโฟกัสเลย นี่ครับนะนี่เป็นแบบนี้ครับนะ โอ้กล้องผมไม่โฟกัสนะครับนะไม่เป็นไรนะ ใส่เข้าไปนะครับนะใส่ให้มันเรียบร้อยเออมันมีทั้งหมดสิบตัวก็ใส่ให้มันครบสิบตัวเลย นี่นะสวิตช์ก็เป็นแบบนี้นะครับหน้าตาสวิตช์นะ ใส่เข้าไป นี่ใส่ระบายเออแชร์นี้นะครับนะ โอ้โอ้ ฝากมาฝากกันไปนะครับนะ เนี่ยเนี่ยครับนายเห็นไหมโอ้ยทำไมมันสวยงามอย่างเงี้ย ปัดฝุ่นออกนะครับแล้วก็ อันนี้มันมันก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายแล้วก็แค่ใส่สวิตช์ใหม่นะไอ้ตัวนี้ นะครับ segment ไม่ดีแล้ว segment เนี่ย มันขาดมันขาดนะครับ segment ไม่ได้เรื่องเลยมันหาไม่เปลี่ยนเราแบบเนี้ย เอาเท่าที่ได้นี่แหละเนาะ แต่ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะมีฝุ่นเยอะนะครับนะ ก็บางทีมันก็ต้องปัดฝุ่นทำความสะอาดให้ลูกค้าด้วยนะครับตัวนี้ ก็คงจะต้องโอ้ตัวนี้ก็เนี่ยเห็นไหมครับ ในส่วนนี้เนี่ยก็ นี่เลยซิลิโคนหมดสภาพแล้วไอตัวตรวจจับความร้อนอะไรของมันเนี่ยนะ เดี๋ยวก็คงต้องไปดูนะครับด้านล่างวงจรมันเป็นยังไงนะทำความสะอาดให้หน่อยนะครับนะตัวนี้นะ ขดลวดสวยงามเลย บางทีมันมีความร้อนความชื้นอะไรสะสมนะครับ โอ้นี่เปิดออกมานี่เห็นอันนี้ด้วยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหนี่ซีบวมเลยโอ้มันยังไฟเข้าได้อยู่นะนี่นะโอ้โหโอ้โหนะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหม นี่ก็คงจะต้องซ่อมอีกครับเปลี่ยนอีกเห็นไหมนะครับหลังจากที่ทำการเปลี่ยนสวิตช์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็ต้องมาดูตรงนี้ด้วย นะครับ นี่ท่านเพื่อนจำไม่ได้นะพวกสายพวกอะไรพวกนี้เนี่ยถ้าจำไม่ได้ก็สีเต็มไว้นะครับนะเต็มไว้เด้อ <laughs> สีต่วยไปน้ำเนี่ยเด้อพี่น้องเนาะ นะครับโอ้ถอดออกก่อนนะตัวนี้นะเนี่ยเห็นแล้วมันมีมันน่าจะเป็นเครื่องนี้มันน่าจะอยู่กับความชื้นนานนะครับเป็นสนิมด้วยนะครับในจุดนี้เห็นไหมครับ นี่ดูด้วยอาการนี้คือเปลี่ยนปุ่มกดแล้วก็ต้องมาเจอ ซี ตัวนี้เสียอีกนะครับเนี่ยเห็นไหมแล้วก็รวมไปถึงเนี่ยนะครับ เกิดสนิมนะครับเนี่ยเกิดสนิมโอ้โหโอ้โหเกิดสนิมนะครับปล่อยไว้ก็ไม่ดีนะครับเพราะว่านานไปสนิมมันก็จะกัดกินลวดพวกนี้แล้วก็ขาดไป ถ้าเราจำไม่ได้นะมันก็ต้วยสีไว้หน่อยนะนี่เอาต้วยสีไว้นี่สายเส้นนี้ก็อยู่นี่นะอะไรเงี้ยครับนะ จะได้ ไม่ต้องใช้ความจำมากมายเพราะว่าความจำของเรามันสั้นอยู่แล้วนะครับนะ เออความจำผมมันสั้นนะครับ บางทีผมก็ไม่ได้จำรายละเอียดอะไรต่างๆนะมากมายนะบางคนถามนะ บางคนถาม ผมทำคลิปวิดีโอหลายคลิปแล้วบางคนถามคลิปเก่าๆผมจำไม่ได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับถ้าเพื่อนๆจะถามเออในในในคลิปในเพื่อนระบุเวลามาด้วยนะครับเวลาในคลิปผมจะได้ไปเปิดดู โอ้โหจำไม่ได้เลย ไม่ใช่ว่าเอ่อ ไอ ซี เบอร์อะไร ไอ ซี เบอร์อะไรจะอ่านให้ฟังอยู่นะครับตัวนี้ แต่บางคนถามมา ไอ ซี เบอร์อะไร เออคือทั้งคลิปนะครับถามมาอย่างนั้น ไอ ซี เบอร์อะไรตัวไหนเนาะทีนี้นะครับ แต่ส่วนมากผมก็จะบอกไว้อยู่นะครับนะ ไอ ซี นะ กันลืมนะ <laughs> ด้านล่างเป็นอย่างนี้นะครับ สวยงามอยู่นะครับนะล้างหน่อยเดียวก็ได้แล้วนะครับแต่ตัวนี้ C ตัวนี้มันแตกนะเป็น C filter นะครับ C filter ไฟสามร้อยโวลต์นะเนี่ย สี่จุดเจ็ด ไมโครฟารัดสี่ร้อยโวลต์นะครับ C ตัวนี้ ที่มันแตกอยู่เนี่ยครับผมก็คงจะต้องดำเนินการครับสิ่งที่ต้องดำเนินการคือเอ่อ jumper นะที่เป็นสนิมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถอดกัน เอาผมก็บีบแล้วนะล็อกมันเนี่ยมันยังเอาออกไม่ได้ อ่าเดี๋ยวดูดูชัดๆใกล้ๆนะเพื่อนๆนะ ครับเห็นไหมครับ jumper ที่มีปัญหานะ jumper นี่เลยนะครับเป็นสนิมขึ้นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นะครับนะเนี่ยครับนะ เนี่ย ขาดแล้วเนี่ยไม่ขาดได้ไงก็ไปถังมันเนาะ ไปทางมันมันก็ขาดตัวไอ้นี่ซีตัวนี้แตก นะครับโอเคนะครับผมดำเนินการก่อน ฝุ่นค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ เนี่ยซิลิโคนเนี่ยเห็นไหมครับ ใส่ด้วย <laughs> อ่ะดำเนินการก่อนไม่มีอะไรมากเปลี่ยน C ใส่ jumper ใหม่เครื่องทำงานได้อยู่ครับไม่ได้เสียหายอะไร เออก็แปลกเหมือนกันว่า C แตกขนาดนี้ทำงานได้ นี่ก็ดำเนินการใส่ jumper เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยการใช้ขาตัวต้านทานหรือว่าขา ขา C นะครับ C แบบนี้มันจะมีขาเนี่ยนะนะครับนะนี่ขาที่มันทิ้งๆเหลือๆเนี่ยสิบไมโครฟารัดสี่ร้อยโวลต์จะต้องถูกเอาใส่เข้าไปตรงนี้แทนตัวเดิมนะครับตัวเดิมมัน สี่จุดเจ็ด มันเป็นไรนะครับใช้งานได้ในตำแหน่งนี้นะครับมันเป็น C filter ไฟสามร้อยโวลต์นะครับนะ ก็คงจะพอแล้วนะครับนะในการที่จะต้องทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนตัว jumper นะ แล้วก็รวมไปถึงอะไรตัวที่มันบวมก็ออกแล้วนะครับทีนี้ก็ประกอบเข้าไป ตามรูปแบบเก่าแบบเดิมนะ ก็น่าจะใช้งานได้นะครับ นะครับตัวนี้ก็คือต้องซิลิโคนนะครับซิลิโคนใส่ไว้แล้วนะ ปืดปืด พอนะครับพอพอพอ เตาไฟฟ้าตัวนี้ก็ประกอบเข้ามาก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ TURBO SHARK นะครับนะ <laughs> สลาม ก็ เสียบปลั๊กเข้ามาก็เป็นอย่างนี้แหละแต่แรกก็เป็นอย่างนี้แหละครับมันกดเปิดไม่ได้ก็เนื่องจากว่าสวิตช์มันไม่ดีแล้วก็กดเปิดได้แล้วนะทีนี้ก็ไฟกระพริบแบบนี้นะ มอเตอร์มันก็หมุนแล้วนะแล้วทีนี้ผมก็ไม่ได้มีหม้อไม่มีหม้อที่เป็นหม้อ หม้อ กระทะมันนะครับไม่มีนะ ผมก็เอาเหล็กพวกนี้แหละมาวางวางไว้หน่อยไอ้เป็นเป็นมันทำงานได้มันต้องเป็นเหล็กนะครับนะถ้าไม่ไม่ใช่เหล็กแบบนี้มันไม่ทำงานนะ เอาเหล็กใส่แล้วเราก็เปิดเครื่องเปิดเครื่องตามการกดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นต้มลาบต้มก้อยอะไรก็วานไปนั่นเพื่อนนะแต่สุดท้ายแล้วมันก็คงจะไม่ได้เดือดให้ดูแล้วเพราะอะไรเพราะมันไม่ใช่หม้อมันนะพูดถึงเนาะนะครับมันต้องเป็นหม้อนะครับถ้าจะลองหม้อสังกะสีก็ได้นะครับไม่มีหม้อนี่นะ นี่ก็เดี๋ยวน้ำใส่ก่อนดีกว่าเนาะ อันนี้น้ำนะนี่เด้อ น้ำนะน้ำกินนะครับเนี่ย นี่น้ำแล้วมันจะเดือดไหมนะครับลองมาตรงตรงนึ่งนะนึ่ง อืม ประมาณนี้แหละนะครับ เออนี่มันไฟมันอยู่ตรงไหนอะเนี่ยไฟโอ้โหอะไรวะเนี่ย มันก็ลดไฟเร่งไฟอะไรก็ว่านไปนะอยู่นี่นะให้มันเริ่มมายังไง โอ้ร้อนแล้วนี่ฟดแล้วนะครับฟดแล้วโอ้พอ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 ดีกว่าพอพอพอ ไม่ได้ไม่ได้มันมันไม่ได้แล้วมันเป็นเหล็กอย่างนี้นะไม่ได้แล้วมันร้อนมากนะเดี๋ยวมันจะพังนะครับไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ร้อนมากร้อนเร็วมาก ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับตัวนี้ พอแล้วพอแล้วไม่ไหวแล้ว <laughs> นี่ โอ้ยผ่านได้บันมันร้อนมากเลยนะครับมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เหล็กตัวนี้มันร้อนแล้วนะครับนะ ไม่ไหวแล้ว เนี่ยเหล็กตัวนี้มันจะร้อนแล้วนะทีนี้เนี่ย โอ้ยเปิดแป๊บเดียวนะครับนี่ นี่มันยังฟดอยู่เลยโอ้โหนะครับนี่ยังฟดอยู่เลยนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆโอ้ไม่ไหวไม่ไหวเอามันไปนู่นก่อนนะครับเนี่ย มันเป็นเตาแม่เหล็กนะครับบางคนหลงทางนะครับเอากระทะอลูมิเนียมมาใส่มันไม่ได้นะครับนะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ อาการเสียก็ดังที่เพื่อนเห็นนะครับเป็นการเสียที่สวิตช์กดนะอันดับแรกนะแล้วทีนี้ผมก็ตามเข้าไปดู ที่รายละเอียดนะครับก็ไปเจอซีบวม แล้วก็ไปเจอ jumper ปัดฝุ่นไปปัดฝุ่นมาขาตันเตอร์ขาดเลยก็เปลี่ยนนะครับก็จบนะครับตอนนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับนะ Turbo Shark Baby Shark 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 Baby Shark ลูกฉลาม อันนี้มันเป็นเทอร์โบฉลามโอเคครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้พอแล้วก็คงจะต้องเอาไปเก็บแล้วล่ะนะครับกันคลิปหน้านะ สวัสดีครับ